เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า นิพพานภพสามโลกัน ขอคำอธิบายทั้งสามคำจากพระอาจารย์ด้วยครับ เอาภพสามก่อนนะที่เราอยู่เนี่ยภพสามมีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่งคือกามภพ สองรูปภพ แล้วก็สามอรูปภพ กามภพก็คือภพที่ยังเกี่ยวเนื่องด้วยกามก็มีโลกเราเป็นศูนย์กลางข้างบนก็มีสวรรค์หกชั้น ด้านล่างก็จะมีสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายแล้วก็นรก รวมแล้วเป็นสิบเอ็ดภูมิ สูงขึ้นไปคือรูปภพ หมายถึงที่อยู่ของรูปภพ มีสิบหกชั้น อันที่สามอรูปภพคือที่อยู่ของอรูปภพมีอีกสี่ชั้น รวมทั้งหมดเป็นสามสิบเอ็ดภูมิ เขาถึงเรียกว่าภูมิสามสิบเอ็ดถ้าเกิดแบ่งเป็นภพใหญ่ๆก็เป็นภพสามนี่หมายถึงอย่างนี้นะ ส่วนนิพพานน่ะคือที่อยู่ของพระอรหันต์ที่หมดกิเลสแล้ว เมื่อท่านเองตั้งใจปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งปราบกิเลสหมดไปจากใจ เมื่อละจากโลกนี้ไปก็จะไปนิพพาน ส่วนโลกันน่ะอยู่ล่างจากมหานรกลงไปอีกนะนรกขุมลึกที่สุดคืออเวจีมหานรกแต่โลกันอยู่ลึกกว่านั้น คือคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดแบบดิ่งเลยเนี่ย เรียกว่าเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิแบบดิ่งเลยแก้ไม่ไหว อย่างนี้แล้วก็ละจากโลกนี้ไปจะไปโลกันมหานรก บางทีฉันใช้เรียกขั้วโลกันตะมหานรกแต่ความจริงมันคือเป็นอีกภพหนึ่งล่างจากมหานรกลงไปเลยนะอีกไกลมาก ท่านเปรียบงี้ว่า คนที่ลงไปโลกันแล้วแล้วก็ โอกาสจะหมดกรรมแล้วกลับมาเกิดเป็นคนเนี่ย ยากพอๆกับคนเราเนี่ยจะปฏิบัติธรรมจนหมดกิเลสแล้วก็เข้านิพพานนะ ห่างกันขนาดนั้นยากพอกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มิจฉาทิฏฐิดิ่งเห็นผิดแบบดิ่งเลยเนี่ยน่ากลัวมากการใส่ร้ายป้ายสีผู้ทรงศีลการมีความเห็นผิดในพระพุทธศาสนาดูหมิ่นพระรัตนตรัยเนี่ย น่ากลัวมากอย่าทำนะคุณโยมเจริญพร